ตอนนี้ลุงหว่างอย่ายอมแพ้นะครับ ลุงหว่างห้ามยอมแพ้เด็ดขาดนะครับผม เอาละครับ ยาวๆไปนะครับผมพ่อแม่พี่น้องคุณลุงลุงนะครับ สวัสดีจ้าบ่าวต๋อยครับ ผมสวัสดีทุกท่านนะครับม่วนๆนะครับ ลาจากคอกวัวก็มาทางนี้บ้างเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อทางนี้ก็สนุกสนุกม่วนๆกันนะครับจวดๆ จะ จะ เออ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  บรรยากาศนะครับ สดสวยสดใสนะครับ บรรยากาศสดสวยสดใสนะครับผม โดยดีเจของเรานะครับผมพี่แดงมาควบคุม ระบบเสียงแสงสีแสงเองนะครับผมนางรำของเราก็มีแต่สดสวยสดใสนะครับผมพระเอกหมอลำก็มาเองนะครับผมงานนี้ เอายาวๆไปนะครับ ยาวๆไปนะครับ คอมเมนต์มาได้นะครับผมพ่อแม่พี่น้องนะครับ ยาวๆไปนะครับผม
สอยอันนี้หมอลำ
ม่วนจังเลยนะครับ เออม่วนม่วนนะไม่ธรรมดานะคุณปูจ๋าม่วนๆนะโอ้โหสุดเหวี่ยงเลยนะ จะบอกให้อะไม่ธรรมดาเลยนะเนี่ย งานนี้ใครจะสู้
น้องแต่แต่ก็มี
เออ
ฝ่ายติ้ว
เออ
อันนั้นมาทอสองนี่ก็ห้องสามสี่แสน
เอ้ย อ้าวอันนี้ก็ว่าสอยเนาะเจ้าเนาะ จะ จะเออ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 
นั่นที่มาตาย
คุณลุงลุงเอาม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 า เอายาวๆไปนะครับ ยาวๆไปตอนนี้นะครับ สนุกนะครับที่นี่สนุกนะคุณลุงลุงนะคุณปูจ๋านะครับ คุณเหลาคำ บอกว่าเด็ดนะจะบอกให้บอกว่าเด็ดนะครับ สวนยางไม่ธรรมดานะ ทุกวันนี้พัฒนาแล้ว ไล่ลำ เชิญแต่พระเอกนางเอกหมอลำทั้งนั้นนะมานี่ จะ เออเออเออ จ้า อ้าว เอาม่วนๆนะครับผม เดี๋ยวต่อไปลุงหว่างจะลงแล้วนะ
ผัวไปผัวมาก็มา
อืม
วาดลวดลายใครมีลวดลายแล้ววาดออกมาค่ะ
สวัสดีครับผม สวัสดีทุกท่านนะครับผมที่แวะมาชม ช่องบ่าวต๋อยวันนี้นะครับผม อันนี้เป็นดีเจของเรานะครับผมพี่แดงชาแนลนะครับผมพ่อแม่พี่น้องนะ ดีเจของเราควบคุม แสงและเสียงนะครับผม ดนตรีของเรานะครับ จะ อ้าวคุณอภรก็มาด้วยนะครับผมสนุกนะครับม่วนๆยุ่งยวกกันนะครับผมยุ่งยวกกันนะ เอ้าเอ้า จะ เอ้า จะเอ้าจะเอ้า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  ปีใหม่นี้นะครับผม ความทุกข์ความโศกนะครับ ปล่อยไปนะครับผมเอาแต่ความสนุกสนานนะครับผม เอาแต่เรื่องดีๆนะครับผมกลับมาสู่ปีใหม่นี้นะครับผมขอให้ผู้ชม ผู้ฟังนะครับผมก็ได้รับสิ่งแต่สิ่งดีๆนะครับผมพ่อแม่พี่น้อง เวทีนี้นะสวนยางนะครับผม จะ เออ เออ จะ เออเออ จ้า จะเออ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  อ้าวยุ่งยวกครับผมเข้ามาก็ทักทายกันนะครับผมอย่าแอบส่องนะพ่อแม่พี่น้องนะอย่าแอบส่องนะ พูดคุยกันนะครับผมขอบคุณนะครับ410นะครับผมขอบคุณทุกท่านนะครับ <laughs> อันนี้เป็นงาน วันเกิดนะครับของแมงทับภูนะครับรอนะครับผมจะมีใครมาในงานบ้างนะครับผมพ่อแม่พี่น้องนะตอนนี้จะมีใครมาในงานบ้างนะครับตอนนี้เต้นรอก่อนนะครับผม แดนเซอร์มีแต่แดนเซอร์สวยๆนะครับหล่อๆนะครับผมพ่อแม่พี่น้องนะ สวยๆหล่อๆนะครับ สาวๆก็สาวๆภูไทยนะครับผมพ่อแม่พี่น้องนะ ไม่ธรรมดานะ ทักทายกันมาด้วยนะครับ ทักทายกันมาด้วย จะ เออ จ้า จะ เออ คุณคณิษฐานะครับผม คณิษฐา สวัสดีครับผม ทุกท่านที่แวะมาชมไลฟ์สดทุกช่องนะครับผม ไม่ว่าเป็นช่องพี่แดงชาแนลนะครับ แล้วก็แมงกะบี้นะครับผม ที่ไลฟ์อยู่ตอนนี้นะครับ อยู่ที่สวนยางนะครับ แล้วก็ลุงหว่างก็กำลังจะขึ้นนะครับ แล้วก็บ่าวต๋อยกกอกด้วยนะครับผม ขอบคุณทุกท่านนะครับ ชะ โอ้ โอ้ ชา โอ้โห ยั่วๆ ครับ ยั่วๆ ครับ สาวๆ มีแต่รุ่นนางเอกหมอลำทั้งนั้นเลยนะครับผม สาวๆ อ่อนช้อยมากเลยนะครับผม พ่อแม่พี่น้อง คุณอำพรนะครับ คุณปูจ๋านะครับ คุณเหลาคำ คุณละไมนะครับผม ทักทายกันมาก่อนนะครับพี่น้อง โอ้ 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 จะ จะ ลุงหว่างเลยแหละมา เต้นก่อน เต้นก่อนลุงหว่างนะ โอ้ โอ้ จะ จะ หรือไปคอกวัวกันหมดแล้วเนาะนี่ฮะ ทำไมเหลือแค่ 400 เอง ชะ โอ้ โอ้ จะ จ้า มาเลย มาเลย เอวอ่อนๆ นะมาเลย เอวอ่อนๆ นะมาเลย ขออนุญาตจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับ ไลฟ์ก็ยังไลฟ์อยู่นะครับผม ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ครับ